ไป ตัดหญ้าแล้วแล้วออกกำลังกายดูเหงื่อเต็มเลย ไปดูกันว่า ได้เยอะได้หน่อยซ้ำใด เติบอยู่มือนี้ หญ้าเขาขอบคิมตาเลย ไปไปเบิ่งกันว่าได้หน่อยได้หลายซ้ำใดมือนี้ แน่ หลังจากที่ เราตัด อืม มือนี้มาตัดตืมตรงนี้ อ่าตรงป่าตรงนี้ไปยาวไปนู่นแล้วก็รื้อขอบข้าง ตรงนี้ยาวไปถึงนู่นถึงสุดคลองแต่ฝั่งโน้นเมื่อย เลยยังไม่ทันได้เฮ็ดเดี๋ยวมือหน้ามาลือ ไปก็ตัดได้ประมาณนี้ แล้วตัดเพิ่มอันนี้คือแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะคะ ตัวเนี้ยแบตเตอรี่หนึ่งก้อนยาหกแห้งแล้วก็อีกหนึ่งก้อนเวลามีแบตเตอรี่สองก้อนเนาะอีกหนึ่งก้อนเราเอาไปตัดตรงโซน อ่า โซนสโหน เออ มีกล้วยเรา งามเด้อ หญ้า หญ้างามกลัวเบิ่งดู โพดยังวะ อันนี้เตี้ยก็มูค่ะแล้วก็ หน่อออกมาห้าหน่อแต่สวยสวยแค่หน่อเดียว มีงามหน่อเดียว อันนี้ก็วาคอมนี่งามนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้เขาสวยมาตั้งแต่น้อยตั้งแต่เด็กเลย เขาสวยมาตั้งแต่แรกเลยแรกเริ่มเดิมทีเลยต้นเนี้ยอืมแต่ว่าสูงค่ะแต่ต้นเนี้ยเตี้ยน่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นว้าเตี้ยนะคะเท่าทอทอ จะว่าทอทอเอวกับว่าแมนมันก็น้อยมันก็นั่นไปก็น่าจะประมาณ เอ่อหน้าอก อืม ตัวคอวีนะไม่ถึงอะเอวพอดี คอวีเขาอยู่ที่ประมาณเอวเลยเอวหนูนาสะดืออะประมาณสะดือนะคอวีเขาเนี่ยอย่าได้ก้มนะ ตัวนี้น่าจะเป็นว้าเตี้ยนะคิดว่านะ ดู ดูความสวยเขา มิ้นสอง อ่าเขียวหนึ่ง ไอ้ ว่าแมนมิ้นสองสิ มิ้นเท่าไหร่ไม่รู้มิ้นเออมิ้นสอง เขียวหนึ่ง ด่างน้อยหนึ่งด่างงามหนึ่งนี่แม่นี้ ก็จะประมาณนี้ เดินชมสวน อันนั้นหญ้าหกหลายเนี่ยตัดยังเหลือเบื้องเดียวเนี่ยแบตเตอรี่เบิดก่อนเดี๋ยวมือหน้ามาต่อพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็พรุ่งนี้จริงๆอ่ะต้องมาตอนเช้าแล้วก็มาตอนมาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะตอนเช้าแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งตอนแรกแบตเตอรี่สองก้อนเพราะว่าตอนเช้านี้ อ่าบางเทื่อหนูหน้ามีเวียกจังสินะ ไปไปเบิ่งอีกโซน โซนนี้จะเป็นน้ำว้า น้ำว้าค่อมทั้งหมดนะคะโซนนี้แล้วก็จะมี หอมอะไรอ่ะจำไม่ได้หอมปทุมเออหอมปทุมลายฟลอริดาเนี่ยอยู่ดงนะเดี๋ยวจะได้มาตัดหญ้าออกอยู่เห็นไหมเขาจะ หญ้าเพิ่นสิลงไปปกอยู่ข้างล่างเสียเขาก็จะได้ดึงขึ้นสิ จะดึงขึ้นหมดไม่ได้เด้คุณอ่ะ มึงได้ถมไปคือเก่าเพราะว่าหยัง ให้เขาคุมดินนี่ ดินจะได้บ่สไลด์ เนี่ยตัวเนี้ยก็ต้องได้มาเขี่ยลง เพราะว่าเวลาฝนมานี่เห็นไหม มันจะเปิดลงน้ำหู้เนี่ยค่ะแล้ว คลองเนี้ยหนูนาถมทั้งหมดเกือบทั้งหมดไม่ใช่ทั้งหมดหรอกเกือบทั้งหมดก็จะมีบ้างที่ว่าไม่ได้ถมเนาะทั้งนี้ย่าไว้พูนบ่ได้ถม แต่ว่า แต่ว่า มันมีหญ้ามาคุมนะคะตัวหญ้ามาคุมกันดินสไลด์ เนี่ยค่ะ เนี่ย เออเราก็จะตัดหญ้าเพื่อไม่ให้ให้หญ้าเขาคุมนั่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาดินที่ว่าเขาสั่งมาเนาะจะมาโรยค่ะโรยกลบกลบกลบไว้อยู่แล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบลงหน่อย พอฝนมาเขาก็จะได้อันเซฟแดดแล้วก็ให้ให้หญ้าเขาขึ้นทะลุขึ้นมาแล้วเราก็ตัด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 ขอบก็คือคุมคลองไว้เออกันกันดินสไลด์ตัวนี้ นี้จะเป็นโซนหอมค่ะ โซนกล้วยหอมที่รับเข้า เมื่อประมาณ เดือนใดฮึ ไม่แน่ใจสองเดือนมั้ง ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละ คือประมาณนั้นนะคะ เนี่ยจะเป็นโซนกล้วยหอมทั้งหมดนะคะที่ที่นั่นอันนี้ตุยตุยไปหนึ่งต้น อ่าแล้วก็ยังยังรอดูอีกสอง เพราะว่าเพิ่งช่วยเหลือนางไปแต่ว่านางยังไม่ขยับนะคะยังไม่ขยับแต่ว่าเราก็ทำการผ่าตัดนิดหน่อย <laughs> ตัวนี้ในงาม อืม ไปนี่ตัดหญ้าเนี่ยนู่นนะตัดหญ้าไปแล้วก็มีหลุมนี้เดี๋ยวจะค่อยๆเฮ็ดดีกว่ารออาไม่ทะไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีขอบเห็นไหม มันจะมีขอบเราจะเอาดินมาถม เอาใส่บุ้งกีแล้วก็ย่างย่างย่างมาน้ำคลองนะคะ ใส่บุ้งกี เดินเดินตามคลองเลาะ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 มาแล้วก็มาถมลงตรงนี้ดันดินขึ้นมา ดันดินขึ้นมาแล้วก็เอาดินกลบลงไปแล้วเราก็ค่อย อ่าเอามาถมใส่ตรงนี้เดี๋ยวตัดหญ้ามื้ออื่นก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นมาเฮ็ด เดี๋ยวไปเอาอันบุ้งกีก่อนบุ้งกีไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่รู้ อืมเอาไปใส่อยู่สวน นี่ อันนี้ก็คาเวนดิชของน้องสาวนะจ๊ะ งามมากนะคะ ที่หลอดเขาไม่ขยับมาหนูคือนั่นแหละ ตัวที่อ่าเขาไอ้กล้วยหอมนะมันจะพอไปหนามาหลังใส่เองสินะคะตระกูลหอมอ่ะถ้าเผื่อเขาโตถ้าถ้าต้นไหนที่พุ่งก็คือจะพุ่งกับแม่เลยแต่ถ้าเผื่อต้นไหนไม่พุ่งก็คือเขาจะนั่งไงขึ้นมาจุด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 ขึ้นมาแล้วเขาจะชะงักหลอดไม่หลอดไม่เดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องขุดแยกแล้วก็ไม่ชำก็ต้องลงดินเลยนะคะประมาณนี้ อ่ะไปต่อ เดินชมสวนหญ้าหกแห้งหลาย บุย อันนี้อันนี้ แกนแนนเมื่อกี้คาเวนดิชตัวนี้แกนแนน นี่ ตัวนี้สวยสุดที่รับมาตอนนั้นดูดูความสวยเขา ตั้งแต่แรกๆมาเนี่ยไม่ค่อยจะไว้ใจเท่าไหร่ก็เพราะอย่างนี้แหละ <laughs> ที่หนูนาบอกว่ายิ่งสวยยิ่งไม่น่าไว้ใจ อันนี้เป็นหอมทองไต้หวันค่ะ คาเวนดิช อืม นี่ก็คาเวนดิชทายาทสายบึงกาฬตัวนี้ อันนี้กล้วยหินจากพี่ไก่ อันนี้คาเวนดิชของหนูนาต้นแรกเลย ต้นแรกเลยนะคะ ได้จากแอดวิระ เนี่ยต้นเนี้ย แต่ว่าขยับแล้ว เดี๋ยวเราจะเป็นหมออีกรอบนึง เดี๋ยวเรามา ไอ้นี่เขา แต่ว่าแผลเขานี่แล้วไง แล้วเขาขึ้นแล้วด้วย เนี่ยเขาขยับแล้ว เราก็เลยยังยังไม่อยากทำ เพราะว่าช่วงนี้ฝนชุกเนาะ ฝนชุกแล้วคราวนี้เดี๋ยวแผล ถ้าเผื่อว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยป่องแล้วค่ะ สัญญาณชีพโอเคอยู่ นะคะ แต่ว่าบ่บ่แน่ใจว่าเพิ่นขั้นถ้าเพื่อเพิ่นดันขึ้นมาบ่สุด เพิ่นก็อาจจะแตกโป๊ะออกตรงนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยท้องป่องๆเงี้ย มีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะแตกโป๊ะ อันนี้ แกนแนน จากสวนพี่ยุ้ยนะคะ ยุ้ยพา ก็ตัวนี้แกนแนนเหมือนกัน อันนี้ขุดสดหมดเลยนะ ขุดสดลงสดหมดเลย ตัวนี้ อันนี้ไข่ทองคดค่ะ โอ้บแมนไข่อัน ไข่อะไรวะ ไข่พัตตะบอง เออ อันนี้ก็จากสวนพี่ยุ้ยเหมือนกัน จองแกไว้สักพักหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าหน่อแกไม่ทัน อันนี้ ลงดินส่วนมากอะได้กับพี่ยุ้ยมาคือเฟี้ยงลงดินเลย เฟี้ยงลงดินแล้วก็ช่วยเหลือเขานิดหน่อย พอเวลาหลอดเขาตันหรืออะไรอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์ที่จะตุ๋ยอะประมาณแปดสิบอ่ะ เปอร์เซ็นต์รอดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ตุ๋ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่หนูนาทำนะ ถือว่าโอเคนะ แต่ตอนที่เราทำตอนนู้นเนาะ แล้วก็พิถีพิถันเหลือเกิน เหลือเกิน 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 <laughs> เขาก็ยังตุ๋ย วิลเลียมดูดิ แย่แล้ว แต่ว่าเขากลางอยู่เด้ เขาเริ่มไอ้นี่อยู่เด้ ไม่ไม่ตุ๋ย เพราะว่าต้นนี้รากเขาดีนะ ต้นนี้รากเขาดีไม่น่าตุ๋ยนะคะ ก็ทำเป็นเจดีไป เพราะว่าเมื่อกี้นี่โดนฝนไป ฝนลงเมื่อกี้นะคะ ก็กลัวนี่อยู่เหมือนกัน แต่แต่เขย่าดูแล้วเขาเขาไม่นี่ ถ้าเผื่อว่าต้นไหนที่แบบว่าเง่าเนาะ มันมันเง่า ถ้าอย่างเงี้ยเรานั่งใช่ไหม แล้วเราเขย่าเขย่าดูอย่างเงี้ย โคนเขาจะหลวมแบบบแบะบแบะอ่อนแออ่อนดอยอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ แต่อันนี้คือแข็งโป๊กเลยค่ะ แข็งโป๊กก็รอดูว่านางจะเป็นยังไง นี่แข็งแข็งแข็งลงไปหมดเลย เนี่ย ก็จะมีมีนิ่มนิ่มบ้างแต่เปลือกนอกนะคะข้างเปลือกนอก อืมแล้วมีตุย วิลเลียมไปแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้วหนึ่งนะคะ ดับแนวไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่ธรรมดานะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอที่หนูนาบอกนะคะ แบบนี้แหละบอธรรมดาอลีจ้ะ นี่อันนี้รอ รอ อะไรนะ ตอนนี้กำลังชำอยู่ เพราะว่า เขาต้นเล็กแล้วก็มีปัญหา ตอนนี้หนูนาชำรากเขาอยู่นะคะ แต่ว่ารากเดินแล้วนะคะ หลอดกระดิกแล้ว เพราะว่าตอนที่น้องขุดมาให้เนาะ ตอนที่น้องขุดมาให้ก็คือเอ่อหลอดเขาหลอดเขาไม่ไม่ขยับ เขาเป็นต้นเล็กเป็นแม่สาวนะคะหน่อขึ้นมาหน่อแรกไม่แน่ใจว่าอะไรที่หนูนารับเข้ามาล่าสุดก็ราคาสูงอยู่เหมือนกัน จะเอามาลงตรงนี้ ส่วนตัวนี้ เอ อี เอ อี เบิง นี่ งามเด้อนี่ อุ้ยมารอบนี้หลอดสวยอะ หลอดจึ้งอะ เอ อี เอ อี อันนี้ก็เฟี้ยงลงดินเหมือนกันนะคะ อันใดที่เข้าเจ้าแบบว่าห่วงห่วงห่วงเดียอีนี่บ่สนใจค่ะ อีนี่จับโยนอย่างเดียว <laughs> จับโยนลงขี้ดินอย่างเดียว คือแต่ก่อนเราเคยประคบประหงมอะตั้งแต่ราคาเทพเทพพนมตั้งแต่พาราเทพพนมแบบสูงสูงจัดจัดตอนนั้นพีคสุดๆอะสามสามแสนอะตอนนั้นที่หนูนาไม่ได้ว่าพูดเล่นเด้ ตุ๋ยไปอ่าต้นสามแสนต้นหนึ่งต้นแสนห้าต้นหนึ่งแล้วก็ต้นหกหมื่นอีกต้นหนึ่งสามต้น คือพาราเขาขยับลงมาขยับลงมาเนาะแต่ต้นล่าสุดที่รับเข้ามา รู้สึกว่าจะอยู่ที่สามพันอ่ะ จับเฟี้ยงลงดินเลยไม่สนใจแล้วก็แต่ว่าเทคนิคในการให้น้ำนะมันจะมีเทคนิคนิดหน่อยนะคะในการให้น้ำสำหรับพวกอ่าที่ลงดินนะหนูนาจะให้น้ำเขาทุกๆตอน เย็นก็ได้หรือตอนเช้าก็ได้ให้แบบ คือแบบสูบน้ำใส่จนแบบน้ำนองเลยค่ะน้ำนองเลย ทุกวันจนกว่าเขาจะติด อืมหรือค่ะเพื่อคานแดกกับสองมือมือนึงแต่ว่าก็คือน้ำแบบเออนองเลยนะคะก็คือให้ความชุ่มชื้นอยู่ตลอดอะแต่ว่าเขาชอบเขาไม่ชอบน้ำขังแค่นั้นแหละ แต่ที่สวนถ้าถ้าเป็นเทพนมอะที่สวนนู้น ที่หนูนาทำอะอยู่สวนนู้นน่ะเทพนมก็คือหยดน้ำอะใส่ทั้งวี่ทั้งวันเลยก็คือทำเป็นสายน้ำหยดเนาะมันจะมีกล้วยอยู่เส้นสายหนึ่งประมาณหก หกต้นแล้วก็จะโค้ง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 แล้วก็เปิดน้ำไว้แล้วก็ใส่สายน้ำหยดไว้ทั้งวันทั้งคืนน่ะอ่าสองวันเปิดทิ้งไว้สองวันเปิดทิ้งไว้คือเปิดทิ้งไว้ตลอดจนเขาติดอ่ะ ของเทพนมนะแต่ว่าเราไม่ได้เปิดแบบเปิดเปิดแรงให้เขาน้ำพุ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นน้ำหยดอ่ะมันซึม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 ลงไปเรื่อยๆแต่ว่าครั้งแรกที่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 เราปลูกก็คือให้น้ำเขาจนแบบนองเนี่ยขุดเป็นหลุมแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย ก็คือเวลาเราเอาน้ำใส่เขาก็จะขังเขาจะขังอยู่ตรงนี้ว่าหนูนาปลูกช่วง ช่วงหน้า หน้าร้อนนะ เออปลูกช่วงหน้าร้อนก็เลยทำเป็นหลุม แต่ถ้าเผื่อปลูกช่วงหน้าฝนเฮ็ดเป็นหลุมบางสีน้ำหงด้วยค่ะสำหรับตรงไหนที่แบบว่าน้ำขังน้ำอะไรอืม นี่ บ่อนี้ทำบ่อไว้ที่ว่าทำคลองยาวสองตอนแรกมันจะเป็นคลองยาวสามใช่ไหมคราวนี้อ่าให้ทำครั้งแรกแล้วก็มาครั้งที่สองก็คือให้ ให้เพิ่นมาแก้งานให้เออมาแก้งานให้ก็คือทำเป็นคลองสั้นคลองสั้นสี่คลองยาวสองนะคะคลองยาวก็คือจะเป็นคลองยาวของกล้วยด่าง เนาะโซนโซนวาคอมฟลอริดาแล้วก็โซนหอมแล้วก็อันนี้จะเป็นโซนคลองสั้นก็คือจะเอาไว้ใช้ผลผลิตแต่ว่าเดี๋ยวพอนั่นมาเราก็จะรื้อเพื่อที่จะโยกไปฝั่งโน้นกล้วยเราก็จะเอาลงตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตอนแรกอ่ะก็คือหนูนาความตั้งใจของเราเนาะก็คือเราเอาอ่า เราเอาผลผลิตที่ระหว่างรอกล้วยอะค่ะ ระหว่างรอหน่อกล้วย ปีปลายปีหนูนาคิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ หน่อกล้วยเริ่มได้ขุดแล้วนะคะ เราก็เริ่มได้ขุดได้อะไรแล้ว เราก็จะขยายกล้วยใส่ใส่ตรงนี้ให้เต็ม อืม จะใส่ตรงนี้ให้เต็ม แล้วก็ในแต่ละโซนแต่ละโซนเราก็จะจัดแจงไว้แบบนี้ หนูนาจะเขียนแผนผังทุกรอบนะคะ ทุกรอบจะมีการเขียนแผนผังนะ บ่แม่นสิลงซุมซีซุมหาเด้ เขียนแผนผังก่อนว่าจะลงอันนี้ลงอันนี้ลงอันนี้ไว้อะไรประมาณเนี้ย <laughs> แต่แต่แต่มันก็ไม่ได้ได้ดั่งใจเราตลอดเด้ล่ะ